ผู้ชายสมัยนี้ พบว่ามีอาการหน้าตาย เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวหน้าที่ตาย มาจากการถูกทำร้ายโดยแสงแดด ฝุ่นควัน มลพิษ ทำให้ผิวหมองคล้ำ เกิดกระ ฝ้า จุดด่างดำ และผิวแห้งกร้าน ขาดความชุ่มชื่น คุณคงไม่รู้หรอกว่าผิวหน้าของคุณ รู้สึกแย่ขนาดไหน
อยากหายหน้าตายไหมล่ะ
นายเป็นใครอ่ะ
นายไม่ต้องรู้หรอกว่าเราเป็นใคร รู้แค่ว่าเราอะช่วยนายได้ก็พอ อ่ะ เอานี้ไป มันคืออะไรอ่ะ เออนะ ลองใช้กับหน้านายดูก่อน
บีบเข้าไปเล็กน้อย เนื้อเซรั่มเข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ว่าจะทาตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ทาได้ทั้งนั้นแหละ ทาไป ค่อยๆทาเข้าไป นั่นแหละ ทาเข้าไปแบบนั้นนั่นแหละ ใบหน้าเริ่มกลับมามีชีวิต และกลับมาฟื้นฟูใหม่อีกครั้ง โอ้โห
เป็นไง ดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ ว่าแต่นายเหอะ นายเป็นใครกันแน่ ถ้านายอยากรู้ว่าเราเป็นใครนะ นายก็ลองพลิกขวดดูสิ
ถ้าถามว่าเราคือใคร เราคือ Mister Skin
ใช่แล้วครับ Mister Skin Intense Hyalulon Serum ช่วยผิวหน้าคุณผู้ชายดูดีมีชีวิตชีวาหลังจากใช้ สิบสี่ วัน
ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส ลดฝ้า กระ จุดด่างดำ บำรุงผิวที่แห้งกร้านให้กลับมาชุ่มชื่น ไม่เหนียวเหนอะหนะ และซึมซาบดีเยี่ยม เปลี่ยนจากเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้กลับมาดูดี มีชีวิตอีกครั้ง ใช่แหละครับ Mister Skin Intense Hyalulon Serum ช่วยผิวหน้าคุณผู้ชาย ดูดีมีชีวิตชีวา หลังจากใช้ สิบสี่ วัน ถ้าถามว่าเราคือใคร บอกได้เลย เราคือ Mister Skin